อ้าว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 ไม่ช็อตใหญ่เลย
ช็อตเหรอหายช็อต
เสียงขาด
สีเองสีเอง สีสีดู
Hey, McCree, do you know what time it is?
เรียบร้อย
Well, I'd say it's about.
test ฮัลโหล
I see what you're doing there.
ฮัลโหล test test
เออ
อะไรกันก็
เหี้ย test จังเลยพ่อมึงเล่นเดอะฟาสไอ้สัตว์
นี่เสียงชัดแจ๋ว
เดี๋ยวเพราะว่า
สีเข้ามาทักทายครับ
Time for a new adventure.
เหี้ย
เออเมอร์ซี่เข้ามาทำไม
มาซี่เขาลอยมาทำไมในนั้นน่ะ
ใช่ใช่เมอร์ซี่เข้ามาทำไมไม่รู้บินมาหาใครไม่รู้ มีคนอยู่ตรงนี้เหรอ ระวังเหยียบแถบเหยียบเถิบนะ
โอ้ยแรงแรงจ้าแรงจ้าแรงจ้า โอ้ยเอาไปติดแถบอะไรวะน่ะ
บอกระวังเหยียบแถบ
ระเบิดถังขี้ เออ
มีป้อมอีกหืมมันหลายด่านจังวะ
test test เรา
อะไรเล่นเกมอยู่แป๊บนึงว่าพูดมึงก็พูดเดี๋ยวฮัลโหลจังเลย
ยังอยู่หมดเดี๋ยวเจ๊ขึ้นไปเอามันดีกว่า เนี่ยตายแล้วเอาแล้วกูก็โดนระเบิดขี้วัดเตอะ
ทำไมกูยิงมันไม่ตายวะเนี่ยป้อมไหนสัตว์
ป้อมมันอมตะ
เข้ากันยังวะน่ะ
ตาย
มึงอีกแล้ว
โอ้ย
เอ้า อะไรวะ
Wait for me.
ทำสบาย
ฟาร่าก็บินให้แม่งยิง
โอ้ย
อ้าวยังไงดี
ที่มันมีป้อมอ่ะ
ข้าป้อม
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้
ห้าไง
ไปโรงหลัง
ไว้
อุ้ย
ได้ไหม
ไล่ข้างหลัง
ใคร คอนเทส อูชีโอเค
Much better.
เย็นจีแม่งเลยงานสติแตก
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ใช่กู ได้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 วะ
เหมยอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย ฮันโซอยู่หลังเราฮันโซอยู่ข้างหลังเรา ฮันโซ
Impressive
ไปไหนเราเออ ยังไงมันก็ต้องมาทางนี้
โอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรวะ
ซอมบ้าอยู่ข้างหลังนะ
ฮันโซด้วยฮันโซด้วยนี่ฮันโซอยู่ข้างหลังเรา
เอาอีเมอร์ซี่นี่นะ
หายกัน
不动住，不许走。
โอ้โหเละเทะ
ป่วยเลยทหาร
I'm on fire. Touch me and you'll get
กระโดดเป็นลิงเลยสัตว์
This was
จิงจกสะดุ้งปี้เลยเมื่อกี้นี้
จิ้งจกสะดุ้งปี้เป็นไง
ยัดรูไปเลย
เฮ้ยได้ว่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
เนี่ยมันมีคนโดนนี่ไงขำข
เอ๊ะอะไรของคุณเนี่ย
ขำขำไอ้คุง
ไอ้คุงอันนี้ไงขำขำไอ้คุงขำ เก่งไปปะวะ
บอกเลยวันนี้ทีมกูแข่งกันแม่น
On the way.
เออว่ะ
ตีแข่ง
What we you trying to do? What were ล่ะ
พูดจาไม่เพราะเลย
ทำไมอ่ะพูดจาไม่เข้าหูระวัง
ระวังจู มันนี่นี่พี่เมอร์
โอ้ย
ตาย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  ป้อมซ้ายบนเห็นแล้ว
โอ้โหบอกเลยเพียบ
โอ้ยเฮียยิงกูเป็นลูกเลย
Payload stopped. All hands on deck.
All hands on deck.
ยังไงจะได้ยิงไง
โอ้ยเฮียเอ้ยริปเปอร์ไอสัตว์
ใครมันติดกล้องวงจรปิดไว้อย่างงี้วะ
You got eyes.
เฮ้ย Reaper Reaper Reaper
โอ้ยหืดหืด ใครใครเอาน้ำแข็งฮิวกู
Reaper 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 ไม่มีใครอยู่กับกู ไอ้ปอนก็ตายนี่
ตายสิไอ้กู
เฮ้ยมีคนแอบแอบตุยรถเรา นี่ไงดันแล้ว ได้ไหม มันไม่เห็น เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวเห็น เอ้ย
เรียกอะไรวะ
เออ เก็บ Reaper หน่อยครับผมสโนวี่คุง
ยัด
consume เขาเรียกว่า consume เปิดทาง ไม่ได้กะเอาตายแต่กะให้เปิดทาง ดากอนบิคอมมีก็มา
โอ้ยาฮีจะตายอยู่แล้วเออ
เฮ้ย ตอนนี้มันประเคนทุกทุกเอามันประเคนทุกเอา
เรียบร้อยไปแล้วแต่เกมคนเก่า ตายเฮีย โอ้ยแข็งอะครับตัวเองค่ะ โอ้ป้อมมึงไปตั้งพ่อมึงเป็นอะไรตรงนั้นน่ะ
ขอบคุณได้ไงวะ
พ่อเป็นสไปเดอร์แมน อ่ะโดนแฮกก็จบ
ลงนะ
ทุกอ่า
ตอนนี้พอไม่ทันเพื่อน
นี่ก็ตัวไซมัส อาบน้ำนอนดีกว่าสิบสองพอดี
เฮ้ยเป๊ะ
สิบสองศูนย์สอง
ถือเฮียอะไรเต็มแล้วนะกู
ประทัดประทัด เนี่ย
อ้าว
นี่
กูได้ตอนไหนอะ
ผู้หยุด ผู้หยุดการนั่นนี่ว่ะ ไม่ใช่นี่ว่ะ
ไม่ใช่
โอ้ไขติดกำแพง
เอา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 เมอร์ซี่โอโทมันมันรอดวะ นี่
แจ๊ด
เด็ดขาดเหลือเกิน
นี่นะพี่อะไร
ขอให้องค์ลงนี้ทุกวันนะ แม่นกันเหลือเกินคนละสอง
เออก็ต้องมีขาขึ้นขาลงบ้างเนี่ยเก่งเกินไปแล้วก็โดนแบนเหมือนเฮียตี